สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ อ้าว ก่อนจะไปดูหวยลาวพัฒนา ฝากคำเตือน เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นการคำนวณจากสูตรที่ออกไปแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวย หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ หวยลาวนะครับ สำหรับเลขวิ่งยังบ่หลุดนะครับ ก็เข้าเรื่อย แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะครับ นี่ก็มาเบิ่งช่อง เบิ่งงวดวันที่ 15 นะครับ งวดวันที่ 15 10 ล่าง 4 กับ 7 หน่วยล่างหรือร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือว่าหลักร้อยนะครับ 1 4 6 นะครับ ก็คือ 41 44 46 71 74 76 นะครับ วิ่งล่างเลข 4 นะครับ แล้วก็เด่นชุดเดียวก็คือ 74 นะครับ หรือ FC ต้องการเล่นเบิดก็เล่นนะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญว่ามันเด่นอยู่ 7 กับ 4 นะครับ หรือ FC มักชุดนี้ก็จัดนะครับ อันนี้คือหลักร้อย หลักร้อยก็คือ 4 เนี่ย ผมว่าหลัก 4 มันสิใส่อยู่หลักร้อยนะครับ วิ่งบนที่เลข 3 นะครับ อันนี้ชุดจับคู่นะครับ เห็นไหม มันสิเด่นกับ 3 นะครับ แล้วก็มาเข้าชุดนี้พร้อม คือเลข 3 นะครับ ตัวรองลงมาก็ 5 กับ 8 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน่วย หลักหน่วยนี่ก็คือเด่นอยู่ เด่นทั้งสามชุดนะครับ เด่นทั้ง 0 ทั้ง 6 ทั้ง 2 นะครับ นี่ครับ เด่นเบิดนะครับ แต่ว่าเลขเด่นนี่แท้ก็คือหลัก 3 หลัก 5 หรือกับหลัก 8 นะครับ หลัก 3 หลัก 5 หลัก 8 นะครับ มักชุดใดก็จัดนะครับ แต่อาจารย์นครเพ็ญมักก็คือมักอยู่ชุดที่ติด 3 นะครับ ชุดที่ติดเลข 3 นะครับ อันนี้ก็คือชุด หลักสิบล่างนะครับ ก็คือเด่น4กับ7นะครับ มันชนอยู่4กับ7นะครับ มันชน4กับ7แต่ว่า80นี่ก็เด่นล่างคือกัน แต่ว่ามันบ่เข้ากับชุดนี้ครับ อันนี้เป็นหลักสิบหรือหลักร้อยนะครับ เห็นไหมมันจะเด่นอยู่4หลักร้อย มันสิชนกันอยู่4 4 4นะแค่ก็4 1 4 6นั่นล่ะหลาย อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ นะ มันจะชนกันอยู่3ตัวแต่ว่าเด่นอยู่4นะครับ เด่นที่4อันนี้คือหลักร้อย อันนี้คือชุดจับคู่นะครับงวดนี้บ่เอาแต้มจับนะครับแต้มจับบ่เข้า2งวด พักไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าชุดเด่นนี่ยังเข้าอยู่นะครับ เลขเด่นต้องหาให้ติด4ชุดนี้นะครับ แล้ว4ชุดนี้สมมติว่า3เนี่ย3มี4ชุดนี้มีติดอะไรครับก็คือ3 2 5ถ้าชอบเลข5ก็คือ มี52ครับเป็นชุด52นะครับ8 8ในบ่มี แต่ว่าชุดเด่นก็คือเลข2เพราะมีติดในนี่นะครับ ชุดเด่นก็คือแถวใต้ครับแถวนี้ เป็นชุดเด่น นะครับ ถ้าเป็นชุดเด่นก็คือชุดกลาง นะครับ ล่างชุดเด่นก็คือชุดนี้ วิ่งล่าง วิ่งบนนะครับ หรือ FC บ่มักชุดนี้ก็จัดชุดนี้ก็ได้นี่ หรือว่าจัดชุดนี้ก็ได้นะครับ มีสามชุดนะครับ แต่เลขวิ่งยังไม่เคยหลุดนะครับ ต้องมาให้เห็นแน่ๆ สำหรับเลขวิ่งนะครับ จับคู่ แต่ว่าชุดเด่นคือชุดนี้ ชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นคือชุดนี้ เป็นไง FC มักนำบ่ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้บ่ได้บังคับนะครับ อาจารย์นครเพ็ญก็เฮ็ดตามสูตรนะครับ ว่ามันออกมาได้จั่งซี้นะครับ เนาะ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดี สวัสดีครับ